สำหรับในด้านการงานของชาวราศีกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ให้เน้นการสะสางงานเก่า ปรับปรุงงานเดิม และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ทั้งเรื่องงานและบริวารลูกน้อง รวมถึงไม่ควรขยับขยายอะไรมากในเวลานี้นะครับ ให้ใช้นโยบายประคับประคองไปก่อน แต่เมื่อเข้าเดือนพฤษภาคมมีข่าวดีครับ ความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นได้อย่างมากอย่างไม่คาดคิด มีโอกาสได้งานใหญ่ที่สร้างชื่อเสียงให้อย่างมาก แต่ก็ต้องมีความรอบคอบเป็นสำคัญนะครับ อย่าไว้ใจใครมากเกินไป กลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคม อาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการชะลอตัวขึ้นมาได้ และต้องเพิ่มความเข้มงวดในผลงานที่จะออกสู่ภายนอกให้มากๆ หลังกลางเดือนกรกฎาคมไปถึงกลางเดือนสิงหาคม เป็นช่วงที่จะมีความสำเร็จสมหวังอย่างสูง และหลังจากนั้นต้องเตรียมพร้อมเสมอที่จะเดินทางไกลเพื่อปฏิบัติภารกิจเร่งด่วนที่รอไม่ได้ ส่วนท่านที่กำลังรอลุ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้น ก็มีโอกาสสมหวังในเดือนกันยายนนะครับ แต่มีช่วงที่ต้องระวังคือในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม แต่เมื่อผ่านพ้นไปแล้วก็สามารถสร้างผลงานและความสำเร็จได้อย่างดีไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับสำหรับการเงินของชาวราศีกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยรวมจะมีทิศทางที่ดีนะครับ คึกคักทีเดียว เรื่องของโชคลาภมีโอกาสเกิดขึ้นได้บ่อยสำหรับคนราศีกัน มีปัจจัยที่สำคัญคือกำลังของดาวประจำตัวในแต่ละช่วง และดาวที่เข้ามาส่งเสริมในเรื่องโชคลาภต่างๆ ว่ามีกำลังที่ดีมากน้อยเพียงใด ระหว่างปีอาจจะมีสะดุดบ้าง โดยแต่ละช่วงเป็นดังนี้ครับ เดือนมกราคมดีมาก มีเข้ามาจากหลายทางทั้งจากช่องทางหลักและรายได้เสริมต่างๆ ในเดือนกุมภาพันธ์มีบางส่วนสะดุดติดขัดขึ้นได้ และให้ระวังจะถูกหลอกถูกโกง แต่เมื่อผ่านพ้นไปถึงเดือนมีนาคม ก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ และในช่วงเดือนเมษายนมีเงินจากทรัพย์มรดกรออยู่สำหรับบางท่าน แต่ก็ให้ระวังการเสียเงินจำนวนมากได้หากขาดความรอบคอบ ในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน รายได้จากช่องทางหลักเคลื่อนไหวดีครับ มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องตามที่คาดหวัง เดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมอย่าชะล่าใจ หากขาดความระมัดระวังในการเก็บออม ก็มีภาวะไหลออกมากกว่าไหลเข้าเกิดขึ้นได้ แต่จะไม่มีปัญหาหนักหากมีสติและวางแผนนะครับ ในเดือนกันยายนถึงกลางเดือนตุลาคม มีรายได้ดีจากช่องทางหลัก แต่หลังจากนั้นถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนมีชะลอตัว รวมทั้งต้องระวังการผิดนัดชำระเงินของลูกหนี้บางคน ทำให้เงินไม่เข้าเกิดปัญหาสภาพคล่องขึ้นได้ แต่ก็จะดีขึ้นมาอย่างมากในเดือนธันวาคม สามารถใช้จ่ายได้ตามต้องการ หมดความกังวลไปได้เลยครับ สามารถฉลองปีใหม่ได้อย่างเต็มที่แบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยก็ว่าได้ครับ ในด้านความรัก ท่านที่โสดปีนี้ให้เน้นเรื่องการงาน การเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆก่อนนะครับ เรื่องรักค่อยๆดูกันไปก่อน ส่วนท่านที่มีคู่มีแฟนแล้ว หากได้เริ่มต้นปีกันด้วยการได้ไปทำบุญทำกุศลร่วมกันในวันปีใหม่ จะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลที่ดี เป็นเสมือนสิ่งที่เข้ามาร้อยรัดความสัมพันธ์ด้วยพลังบุญได้อย่างดีนะครับ ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนมีนาคม มีปัจจัยที่ทำให้ต้องถนอมน้ำใจกัน เห็นอกเห็นใจ และเข้าใจกันให้มากๆ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่มีให้เดินหน้าไปด้วยกันได้ต่อไป และเมื่อผ่านพ้นช่วงดังกล่าวนี้ไปแล้ว หากมีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาเพื่อการพักผ่อนในสถานที่บางแห่งที่เป็นธรรมชาติกับคนรัก โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายน ก็จะเป็นการเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปได้อย่างดี ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมถึงสิ้นปี อะไรที่พูดและสัญญากับคนรักเอาไว้ อย่าได้ละเลยนะครับ สรุปได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ความรักเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันประคอง และใช้ความเข้าใจกันด้วยเหตุผลให้มากๆ รวมทั้งใช้หลักธรรมนำทาง ก็จะทำให้สุขสมหวังได้ดีขึ้นตามมาครับ ในด้านสุขภาพของชาวราศีกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ในช่วงเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม และช่วงเดือนพฤศจิกายนไปถึงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง ทั้งที่เราประมาทเองและผู้อื่นประมาทโดยก่อนเดินทาง ให้คิดวางแผนเผื่อว่าคนอื่นที่จะประมาทใส่เราไว้ด้วย ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของตนเองได้มากนะครับ ส่วนท่านที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคใดก็ตาม ให้ระวังอาการจากกำเริบให้เจ็บป่วย ในช่วงเดือนมีนาคม เมษายน กรกฎาคม และตุลาคม ดังนั้นการดูแลตัวเองทั้งเรื่องการกิน การพักผ่อน และปรึกษาหมอ หาหมอเมื่อรู้สึกผิดปกติ ก็จะช่วยท่านได้มากที่จะทำให้ห่างไกลโรคต่างๆนะครับ